อีหยังเหลี่ยมๆ ช็อกโกแลต เนี่ยมากิน เอาจะไปโจกเขาคักเนาะนี่เอ้ย ยับยับดิเอ้ย
กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูกินกับข้าวเหนียวมื้อนี้ตอนแลง สิตำแจ่ว แจ่วบักม่วง
ใส่ปลาแห้ง
ใส่ปลาแห้งปลาแห้งนี่ น้องบีทอดแล้วครับผมนะ ก็มีเมนูหลายๆว่าสิเป็นลวกผักเนียนมะเขือ โอ้ยเสียงรถเกี่ยว ซอยผักซอยหยังแล้วเดี๋ยวต้มมะเขือแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวจัง มาเนียนมะเขือแล้วก็ตำแจ่ว แซ่บๆตำแจ่ว ปลาแห้ง ใ
ส่บักม่วง
ใส่บักม่วงเนาะ ร้านนี้บ่แม่นหน้าบักม่วงพี่น้องแต่ว่า บักม่วงสามฤดูก็มีเนาะ อ่ะ โอเค
สวัสดีจ้า มัวแต่อ่านอยู่สนิว่าลูกค้าสั่งอีหยัง
ครับผม ต้องสกิดครับผม โอเคเดี๋ยวมามึงให้ แม่ครัวเตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะปลาทูแก่แล้วเดี๋ยวรอบักเขือสุกเนาะ มา ตำแจ่วบักม่วงหลังจากที่น้องบีตำปลาแห้งให้ละเอียดแล้ว
ใส่บักม่วงลงไป
ใส่บักม่วงลงไป ตำให้มัน อุ้ยแนวนี้นะแนวแซ่บพี่น้องคำเข้าคุยเลย บักม่วงสมๆกับเจอกับปลาทอด
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ปิ้งเอาก็ได้ไปว่ามันทอด
ทางแม่ครัว สิลวกผักบ่เฒ่า นี่ยังมะเขือโอ้ย มะเขือต้มสุกแล้ว
จ้าเจ้าไปเงียน
เดี๋ยวสิเป็นเนียนมะเขือหรือซุปมะเขือ อันนี้ เพิ่นสิ ลวกผักกินกับครับผม กินกับ ซุปมะเขือ เนาะ ดังเตาฟืนพร้อมเด้หอมมากๆเลยพี่น้อง
ทอดแนวไหน
ตำให้มันเข้ากับเนื้อบักม่วงเลย มามึงน้องบีบ ปรุงรสครับผม
<laughs> เป็นหยัง
สีจาม
อันนี้ใส่ผักชีลงไปเลย
ผักซี่ ต้นหอมนั่นดิ
บ่ใส่ต้นหอม
บ่ใส่ต้นหอมใส่ผักชีป่ะ
แม่น ใส่แต่ผักชี
ผักชีปลูกเอง
นี่กับปรุงรส
ปรุงรส
ผงนัว
ผงนัวพริกผงนิดนึงเพราะว่าคุณยายกินด้วย
พริกผง เกลืออย่าฟ้าวใส่หลายเพราะว่าปลาเฮาอาจจะนัว
ปลาเพราะว่าปลาเขาเอียบมาแล้วแม่ปลาทอด
แม่น ซิม
เอาแบบแห้งๆสิแล้วบ่เบียร์
แม่นบ่เอาเป็นน้ำเด้
เดี๋ยว หอมเถอะวะ
อืม
หอมเถอะวะ
แซ่บ
หอมเถอะวะแพ้วะ
เขาใส่หมดหั่นแหละ
อู้ปั่นกินกับเขา
มันปลาทอด
โอเคเล่นบ่
พอแล้ว
บ่ต้องอ๋อน้องบีใส่เกลือเอา
ใส่ผงนัวเกลือ พริกผงแค่นี้ล่ะ
โอ้โหคำเขาตุยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ปาดปกติเก็บมาจากสวน เดี๋ยวมื้อหลังไปไทยมึงสวน นะ อ่ะ ครบ ก็ได้อีกเมนูหนึ่งเนี่ย เผ็ดแบบบ่เผ็ดเด้พี่น้องมักเผ็ดก็ใส่พริกผงลงไป ตำใส่บักม่วงนี่แซ่บสุดยอด
ใส่หมูม่วงเบิด
อ่ะ
บ่ใส่เหมือนมันสิ
ไว้
ลั่นกันนะ
เดี๋ยว แพ่ว่าเนียนมะเขือ เนียนมะเขือใส่หยังล่ะ
ใส่ปลาทูจ้ะ
ใส่ปลาทูเนาะเดี๋ยวน้องบีล้างโคกแป๊บนึง
จ้ะ ใส่โคกใส่ใจ
เน้นบักเขียใส่โคก
ถ้าใส่ใจมันก็สิแซ่บถ้าบ่ใส่ใจเฮ็ดตุลุตุเปะก็บ่แซ่บ
โอเคเตรียมของเตรียมนั่นเรียบร้อยใส่ขวดให้น้ำนี่เด้อ
ขวดหยัง
ขว
กวนมะเขือ
ดมะเขือคอยมากขวดมะเขือ อ่ะ เอาตอนเนี้ยเลยพี่น้อง คลิปนี้อาจสิยาวเนี่ยการเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเฮา เดี๋ยวตอนไหน มีไข่ด้วยเดี๋ยวจะทอดไข่ด้วยอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไป ทอดไข่คงทอดง่ายๆเนาะนี่บักเขือ ต้มแล้ว แล้วก็บักพริกก็ต้มแล้วโอ้ยเว้ามั่ว
สุกเบิดนี่แล้วเนาะ
บ่ต้องเด็ดขวนออกเพราะว่า ตาหน่อยสั่ง บ่ให้เด็ดขวนพี่น้อง มักใส่ขวนเวลากินแล้วมันจึงได้ดึงขวนแหม ลางคนบ่มักก็เอาออกก็ได้เด้อ อันนี้ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะขออภัยไว้นำ ลางคนว่ามันเกะกะอย่างนี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
เฒ่าจุดไฟไปเนี่ย
จ้ะจูไฟแปลว่า เดี๋ยวเพิ่นใส่ปลาทูลงไปก่อน ตำเบาๆเด้อพี่น้อง มีแว่นก็ใส่แว่นคือยังแพรว่านี่แหละ ใส่เพื่อความเท่บ่แพรว่า ฮะ
ใส่ตัวอยากได้ผัวใหม่ไปซั่น
<laughs> สตรอ
เอาเล่นเด้อพี่น้อง คุณพ่อ
เออเดี๋ยวพ่อไป นะ อื้อหือ แค่นี้ก็หอมแล้วบ่ทันปรุงก็หอมแล้ว ต้นซี่ผักหอมเฮา อ่ะใส่ผงนัวลงไปครับผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม เติมด้วยน้ำปลาร้า กะเอากะเอา กะเอารสชาติของเจ้าของ นะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป เป็นไง มือต่วยซิมึงสิแม่เฒ่า มือต้องต้วย โอเคปะ ขาดหยัง ขาดยังที่รัก
เผ็ดแต่ว่า
ฮะ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> บ่เผ็ดดอก ขาดยัง
แซ่บแต่ว่า รสชาติจี๊ดจ๊าดหน่อย
รสชาติจี๊ดจ๊าดนิดนึงญาติผู้เฒ่ากินน้ำบ่ได้
แม่น
ไปกินข้าวนำกันพี่น้องเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ เนียนบักเขียหรือซุปบักเขียล่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวพวกน่ะข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลย พวกน่ะ มา โอเคขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน มา กินข้าวช่างมาแล่งกันครับผม
เอามามาแม่
เอาใส่ปลาทู
อ๋อสิใส่ปลาแดกจ้ำนี่
เอาลวกผักใส่
แดดความมันสุกว่ะ
บ่ข่อยบ่มักปลาแดกตอน เอา แข้งไว้คน
ทอดไข่
มากินไหม หรือ
ผักลวก
นั่งข้างคุณบ่ลูก
เออ ตัวบักเขีย
เขา
ซุปบักเขีย
แม่ถึงบ่ล่ะ
แซ่บๆเหมือนกัน
เหิงเหิง
ตั้ง
เอาไหม
เหิง
หันละ
แม่แล้วพี่น้ำยายมีอยู่เอาไว้หั่นละ
ปลาทูทอด
แก้วฟ้าเหมือนบ่
ยืมสากมาเลย
เนียนอันนี้เนียนบักเขียถ้วยเดียวเลย
อีหลาป่าบ่
ตัวเดียวละ
อยาก
กำลังสวนซานอยู่
ร่วมส่วนสร้างกัน
มา ประเดี๋ยวที่หอนนี่บ่แซ่บ
ปลาแดก แซ่บ
มาที่รัก เอาจ้ะเอาจ้ะ
สาวคุณยายเขาคุณโนมันเบิดหรอก
เอาจ้ะ ฮะ
เขาคุณโนมันเบิดหรอก
บ้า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 
มาปะทุปะ นี่ยัง
มาหาพ่อ
เอาแม่เอา
พ่อไม่หรอก
อุ้ย เดี๋ยวลองดิ ลองให้ไปหาแม่ดิ เออไป
เอาไปลูก
เดี๋ยวจะพาไป
อันนี้เดี๋ยวไป
หนูอยากได้อะไร
กูหมูตีว่ะ
อืม หูแล้วหูหมู
อีหยัง
เราแต่ได้ขึ้นโน่นมันสิหมูวะ
โอ้ตาย
โอ้ยจะเฮ็ดไม่ล้างเปิดไปเสือก ผมอยาก
แต่ว่ามันขันมันได้เอาขึ้นไปมันก็นั่นอยู่หรอก
นี่เราไม่กว่า
เฮ็ดไม่ล้างตั้งไว้ไปแบกเสียบเดียว
มันข้างแม่เรียน
ตามมาวะเนี่ยตาม
โอ้ ฮะ
เออตามมา
เออเฮ็ดตามมาที่ทางโบราณเฮาแม่
อืมอย่าบักอย่าไม่
ถ้าเดี๋ยวนี่แหละ
เรามีหอนบ่
ตั้ง ฮะ
หอนออกคือพญานาคบ่
เออ เฮ็ดแบบโบราณเลย
เนี่ย โบราณมีความก็ยังเฮ็ดเป็น
อีพ่อเหลียวเฮ็ดพ่อเฮ็ด
ว่าเฮ็ดแม่ค้า
ขามา
เออมา
เออ
เราไม่ไพ่นะ
แม่น
เฮ็ดมันได้ตามอะไร มันมา
อีพ่อเฮ็ดนี่นะ มือเจียวไปตั้ง
โอ้จะขี่ไปหาตองไปไหน
เสียบ เอาเดี๋ยวให้เด็กหน่อยไปตัดให้ ไม่ว่ายากหรอกอนุรักษ์ไว้เองด้วย ผมมีไผเฮ็ดดิ หาเขา
มันน่ะขวบมันกินแล้ว มันมีอะไรจะก่อน
ดีผู้ดีสิ ฟาดเขาเองพร้อมนี่เดี๋ยวนี้
ว่าเหรอ
ปลาข้าวเจ้าอยู่
เออพี่ไอ้ฟาดเขาเจ้าแล้วเนาะ
เจ้าตื่นตี 3ไป
ให้มันขึ้นปลาข้าวเจ้า
เดี๋ยวไปฟาดข้าวช่วยลุงใหญ่นะ
นี่มาเศร้าแล้ว
น้องเนเน่ไปไม่ได้น้องเนเน่คาย
นี่มาเศร้านั่งมารับนี่มาเศร้ามันตื่นแล้วก็ตื่นเลย
จังอ่ะ
พอยีเวทเราคือว่าสิมา
ลองมัด
ย่ำมือขึ้นข่อยสิมาฟาดว่าซั่นเอาว่าซั่น
วันอาทิตย์
มือคนหยุดถึงตัว
บ่แม่นเราว่ากับข่อยอยู่หมู่บ้าน
เราก็มาขนของเล่าแล้วนั่น
เรามาขนแล้ว
เรามัดขึ้นเดียวเนาะ
แล้วเราสิฟาด
ครับ
เรามัดขึ้นเดียวขนขึ้นเดียวเลย
เย็น นี่นาย เป็นกินน้ำก่อน
ไม่หาย
จุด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 
ห่วย
ทอดไข่แซ่บบ่พิมพ์ทอดไข่คุยน้ำมัน
น้ำมันเบิดซะบ่
บัว
มันเบิด
ไปเทน้ำมันกินซื่อ
มันทอดปลาทู
ปล่อยบ่อยากให้
ได้กว่าได้เฮี้ยนนั่นเอง
เบิด
ปล่อย ไปเทน้ำมันกินซื่อข่อยว่าทอดให้มันแบบ
เอาเขาอยู่ไปไหน
เออ
ไร้น้ำมันเนี่ย
คุยเอาสนุกคุย
มัก
เนี่ยมันเสีย
คือบอกเสียเป็นว่าซุปน้ำใหม่ มัก
ไม่ไปจำคุยเอา ทำไมอยู่หน้าต้องขึ้นแบบเงา
เดี๋ยวผมจะไป
ลอยลอยไปมัด
รถใหญ่ไปเขาผมน่าไปน้ำนี่
อันนี้จะคือบ่เก๋นี่ เป็นเปื่อย
แต่ว่ามันแข็ง
แต่ข่อยก็บ่กินอยู่
แต่ว่ามันแข็ง
เอ้ามันแข็งกับปอกออกว่าเป็นสมองเท่า
เรากินเด้อ เอาข่อยก็บ่กินคือกัน อีแพ้ก็บ่กิน
มันต้องกินแตะหมากนะ
เอาไปกินแต่หมากแล้วเนาะ ดอกมันข่อยเอาทิ่ม
ควรมัน
ดอกมันก็มีข่อยเอาทิ่ม
ดอกมันยังกินบ่ได้ปานนี้ มันแข็ง
โอ้ ไอ้นี่ก็เสียงบ่ดี
น้ำเปล่า
ยังใหม่มากเลยบาด
แมงไหม้มากแล้วเด้อตัว ไปแล้ว
มันกินอย่างนี้อ้วน
โอ้ยมีแต่เหี้ยเนาะคำเก่าก็ได้
อยากคือเป็นวายอยู่ช่วงนี้แบบเสียมีผล
โอเคพี่น้องแซ่บๆกันครับผม
มันใหญ่โดด
สุดยอดแซ่บๆครับผมไปก่อนสวัสดีครับ